สบายดีตัวสบู่ตัวธรรมเดมื้อนี้เนาะเฮามางานดองของสาวน้อยบ้านนาเนาะทุกคนเนาะอ่าสาวน้อยบ้านนาเพิ่นสร้างครอบครัวแล้วเด้อนี่เลยเนาะอันบรรยากาศบาดเนาะทุกคนเนาะจะแบบนี้บ้านๆอากาศดี นี่เลยกับกะฮอนอยู่เด้อทุกคนเด้อนี่เลยเนาะสาวสอนก็จะนุ่งแบบเครื่องหนึงในนี้เนาะทุกคนเนาะจะให้แบบงานคือเจ้าสาวเลยก็คือสิเป็นไปบ่ได้เนาะทุกคนเนาะอ้าวนี่เฮาไปชมบรรยากาศในงานน้ำกันเลยเนาะทุกคนเด้อนี่เลยแดดห่อนในในในสมงนี่โอ้ยฟ้าลมแล้ว มาเลยทุกคน เข้าไปเบิ่งในงานเลย จะเป็นผ้าเข้า ฮับเค้กเนาะทุกคนเนาะเกียมเลยเด้อทุกคนเด้ออาหารก็จะเป็นอาหารแบบบ้านๆเนาะทุกคนเนาะนี่เลยเป็นตาแซ่บมันทุกอันเลยเด้อนี่นี่แมนไปเชิญแขกมาร่วมงานแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ายังมาบ่ครบจ้ะเนาะนี่เลยเนาะทุกคนเนาะนี่กินเบียร์พร้อมเด้อเดี๋ยวนี้แมนเราจะไปหาเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะทุกคนเนาะเขาเจ้าสู่ขวัญอยู่ข้างในเนาะเดี๋ยวจะพาไปเด้อนี่เลยขึ้นไปนี่ละแมน <laughs> เจ้าสาวอนาคตนะทุกคนนะผู้แต่งหน้า <laughs> ผู้แต่งหน้าให้เจ้าสาวเนาะผู้นี้เนอะ
อันนี้นี่จะเศร้าอันนี้
เจ้าสาวอนาคตนี่นะเดี๋ยวนี้เขาไปเบิ่งมันนี่เนาะนี่ก็จะเป็นอ่าอยู่ในนี้เขาก็เจ้ากินข้าวอยู่เนาะทุกคนเนาะนี่เลยบรรยากาศแบบบ้านๆเนาะทุกคนเนาะอ่านี่ก็จะเป็นเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวเนาะทุกคนเนาะผู้ใหญ่เพิ่นสู่ขวัญให้รู้สึกในไรเจ้าสาวมื้อนี้นะนักบ่หัวนะ <laughs> จนปากบ่ออกเลยเนาะนี่ก็จะเป็นเจ้าบ่าวนะทุกคนเนาะนี่ลอยได้นี่เจ้าสาวเพิ่นมื้อนี้งานเป็นพิเศษเลยเห็นบ่อ่าเดี๋ยวนี้ผู้เฒ่าเพิ่นสู่ขวัญให้เนาะมาแสดงความยินดีนำเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่เป็นอะไรดีใจบ่มื้อนี้น่ะ ดีใจ ฟังเป็นฟ้าแล้วเนาะทุกคนเนาะเหลือแต่สาวซ้อนยังบ่มีไผเทื่ออยู่นี่น่ะอืมสาวแฟนให้สาวซ้อนเด้อเด้อยังโสดยังซิ่งอยู่ <laughs> นี่เด้อทุกคน มาแสดงความยินดีน้ำเพิ่นเนาะทุกคนเนาะมาแสดงความยินดีน้ำคู่หูคู่หูเพิ่นสั่งครอบครัวออกไปแล้วจะได้ซอกคู่หูไหมล่ะตี้เดี๋ยวนี้นะ <laughs> โอเค
มาหอมนำเด้อทุกคน
ยินเราให้ นี่พาเจ้าบ่าวเจ้าสาวถ่ายรูปน้อยหนึ่งเด้อทุกคนเด้อนี่ บึงบึงเจ้าสาวไปไหน ตายรับเลย
การลายหมด
โอเคถ่ายรูปกันเด้อ เดี๋ยวนี้แหละแม่นฮอนยามครับรับประทานอาหารแล้วเด้อทุกคนเด้อนี่จะเป็นอ่านี่เลยเนาะกินข้าวน้ำเจ้าสาว เจ้าบ่าวไปซองนำมาให้ <laughs> ว่าอยากกินน้ำเจ้าบ่าวมาละ นี่ เดี๋ยวน้ำธรรมศาสตร์มาให้เด้อมาสั่น นี่เลยเนาะโต๊ะก็จะเป็นแบบนี้เนาะทุกคนนี่ นี่นี่เขาจะ รับประทานอาหารก่อนเด้อ